ปันปันเอาไปได้วาวไง ไปได้วาวเลย ฮะ อันนี้คือว่าวอย่างนี้ อันนี้เป็นว่าวสองห้อง ผู้ใดเฮ็ดให้นี่ ไอ้พง ว่าวสองห้องนี่ ตัวว่าวนี่เฮ็ดจากอิหยังนี่ ไม้ไผ่ นะ ไม้ไผ่ใหญ่หรือไม้ไผ่น้อย บ่ฮู้เอ้าคือว่าจังซั่นเอาไปยังคือตอบจังซั่นละบาดนี้
คือว่าวสองห้อง สีดำ สีดำนะครับอันนี้คือว่าวสองห้องสีดำ ปันปันมาบอกให้ฟังกันทีละเร็วเร็วเร็ว อันนี้คือว่าวสองห้องสีดำ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ในช่องอีสานบ้านเฮา อันนี้คือธนูบ่ ธนูทำจากหยังนี่ เบิ่งเบิ่ง
แล้วกระสอบ
อุ้ยอันนี้ ธนูยังบ่แล้ว
แล้วแล้ว
แล้วล่ะบ่
นี่ดิ ลองเบิ่งเอาลง
ฮะ
ลอง
ลองบ่
ลองใส่
ธนูเบิ่งใส่จังไดธนูเบิ่งใส่เบิ่ง
ลองแทง
เนี่ยใส่จังไดล่ะใส่จังได
มัดใส่
มัดใส่เลยบ่
มัดตัวนี้
อันนี้คือว่าวสองห้อง ตัวว่าวนี่ทำจากไม้ไผ่บ่ปัน แล้วตัวนี้
ถุงขยะ
กระดาษนี่
ถุงขยะ
เฮ้ถุงดำมันบ่ เอาถุงดำมาเฮ็ดเป็นวาว แล้วก็มีเชือกไนลอนเชือกไนลอนทำเป็นวาว อันนี้คือวาวสองห้องครับวาวสองห้อง
ที่เสือกแลนเบา
ไหนเชือกแลนวาวเอาทีมงานเอาเชือกมาเบิ่ง อันนี้คือเชือกแลนวาวเชือกนี้จักใจนี่ บ่ฮู้นะครับทีมงานบ่ฮู้ว่าจักใจ
รุ่นน้อย
รุ่นน้อย ไม้ที่มาเฮ็ดวาวนี่ เฮ็ดจากไม้ไผ่น้อยหรือไม้ไผ่ใหญ่ ฮู้บ่ เอาทีมงานบ่ฮู้ครับนะครับมาให้เบิ่ง อันนี้คือวาวสองห้อง อันนี้คือหยังมันนี่ปันนี่มาบอกเนี่ยนี่ อันนี้คือหยังมันนี่
เข้าตรงตรง
เข้าสมอเข้าคุ้ย ตองบ่ตองกันบ่ ตองวาวอันนี้คือตองวาว
มันมีหลายแบบ
ไหนเนี่ยไม่ดูมึงเนี่ย เอาไม่พอเบิ่งเร็วใส่มีหยังอีก มัน นี่บ่ตองมัน
ปีนบ่แม่นที่หลัง
ใส่ทางไหน อันนี้คือตองวาว อันนี้คือไอพี่น้องเบิ่งนะครับตองวาว เนี่ยทีมงานที่ไปใส่หลัก โอ้ยนะครับทีมงานยานกล่อง อันนี้คือวาวสองห้อง ปกติเขาใส่กระดาษปูนในการติดตัววาล์วแต่ว่าอันนี้คือ ตัววาล์วใส่ ถุงดำ
ก็จะยินบ่เจ๊ตา
ถุงพลาส เป็นถุงดำนะครับถุงใส่ขยะเฮานะครับ เอามา ติดเป็นรูปวาล์ว
ติดตึง
ติดตึงเลย แล้วก็ติดกาวนำนะครับติดกาวนำแล้วก็เย็บนำ เป็นวาล์วสองห้องสีดำ เอาไปยังคือทาสีทีมงานเฮาเป็นยังตัววาล์วอัน ไม่วาล์วคือทาสีนี่
บ่
บ่ฮู้นะครับทีมงานบ่ฮู้ ทีมงานเฮากับปิดหน้าปิดตาอายกล่องนะครับ
เด้
บ่เห็นครับบ่เห็นหน้าเห็นตาทีมงาน อันนี้คือวาล์วสองห้องนะครับวาล์วสองห้อง นี่ นะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน
นี่ดิ เอาไว้นี้เด้อ
ใส่ธนูมันบ่แม่นธนูเนาะนี่เบิ่งแม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ยเป็นธนูอิหยังก่อนนี่ทำจากอิหยังนี่
ใส่กระสอบ
ใส่กระสอบบ่ดังหรอก
มันขึ้นมา
เด้อทีมงานเฮา ค่อนข้างที่จะอายกล้องครับ นะครับ
มันแก่
ความสูงของวาล์วประมาณ อันนี้เมตรหนึ่ง ประมาณเมตร 20นะครับความสูงของวาล์ว เป็นวาล์วสองห้อง
นี่เด็ก ยังได้อยู่เสียง
เกียงได้อยู่บ่
ดัง
มันดังอยู่บ่เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งเบิ่ง อันนี้ไหนๆเอาตัวธนูมาเบิ่งเบิ่ง อันนี้เป็นธนูของเด็กน้อยแม่นบ่ ทำจากหยังนี่
ใส่กระสอบว่าแม่นธนูของเด็กน้อยของผู้ใหญ่
โอ้เพิ่นว่าเป็นธนูของผู้ใหญ่ทำจากสายกระสอบเดี๋ยวสิลองฟังเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นจะแกล้งให้
ทำไมแกงเสียเหรอ
บ่แล้วเดี๋ยวทีมงานจะแกล้งธนูให้
มันจะ
พี่น้องในช่องอีสานบ้านเฮาได้เบิ่ง เดี๋ยวติล่ะ เดี๋ยวหักกล่องลงก่อน โอเคบ่เอาแกล้งเบิ่งบัดแกล้งธนูเบิ่ง
ทำไม
เนี่ยเอาแกล้งก็จะยืนนำ เดี๋ยวเอาว่าวก่อนเอาว่าวก่อน แล้วทีมงานเอาว่าวก่อน เอาว่าวไปดีเนาะแกล้งธนูเบิ่งบาดนี่ อันนี้คือว่าวสองห้อง อย่าให้มันถูกกล่องในทีมงานเด้อเสียงมันจะดังบ่ อันนี้คือการแกล้งธนูจากทีมงานอีสานบ้านเฮา เป็นธนูเด็กน้อยบ่ครับ
ผู้ใหญ่ก็ได้เด็กน้อย
ผู้ใหญ่ก็ได้เอาแกล้งเธอนึงเบิ่งแกล้งเธอนึงเบิ่ง เนี่ย แกล้งมันดังๆที่ล่ะครับทีมงาน เดี๋ยวถามก่อนสัมผัสก่อน ธนูนี่ไผเฮ็ดให้ครับ
เจ้าของเฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเองเฮ็ดจังไดล่ะ
แล้วมาแล้วก็เอาจัง
ไม้ไผ่ใหญ่หรือไม้ไผ่น้อยเฮ็ดนี่
ไว้ใช้งาน
ไหนๆมาให้ทีมงานเบิ่ง
เฮ็ดไม้ไผ่
เดี๋ยวสัมผัส ฮะ หันมาทางกล้องดิครับ อ๋อไม้ไผ่ใหญ่เนาะ
นี่
จาก น้องยังเฮ็ดครับนี่น้องปันปัน
บ้าน
เอาแกงให้พี่ให้น้องเขาฟังเบิ่งในช่องอีสานบ้านเฮา
ถ้าว่าเข้ามาอีสานบ้านเฮามีบ่มีคลิปพ่อใหม่เลย
ก็มีน้ำกันเนี่ยทีมงานเราอยู่น้ำกันเนี่ยทีมงานเราแล้วก็เขาปั้นน้ำ เขาปั้นเทียเตอร์นั่น อันระหว่างมันถือกล่องในทีมงานนั่น เดี๋ยวทีมงานถอยมาอีกถอยมาอีก เนี่ย อ้าว 1 2 3เนี่ย เอาตั้งอยู่ที่ทีมงานอีสานบ้านเฮา อันนี้คือเสียงธนู หรือว่าขันเป็นอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าสนู ซึ่ง40 ปีที่ผ่านมา50 ปีที่ผ่านมา นั่นนะครับเดี๋ยวเบิ่งต่อครับทีมงานเฮา อันนี้จากน้องปันปัน อีสานบ้านเฮา อ้าวมันดังอยู่สบ่เฮ็ดแนวนี้ เอาเฮ็ดแนวนั้นเบิ่งสิดังบ่
สิบ่
โอเค อันนี้คือวาวนะครับวาวสองห่อ
ไม่หอดหมองติดไฟนะ
ใส่หมองติดไฟให้ทีมงานนะเบิ่งเนี่ยให้ โอ
นี่เดี๋ยวมองนี้นี่
้
มองนี้
ไหนครับ
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาใส่กล่องไหม โอ้เดี๋ยวกล่องมาเดี๋ยวเบิ่งบอกนะครับบอกให้ทีมงานในช่องอีสานบ้านเฮาได้ฮู้เนี่ยอันนี้คือหมองติดไฟนะครับหมองติดไฟแม่นบ่ครับเนี่ย
บ่ฮู้ บ่แน่ น่าจะแม่น
ไหนตรงไหนตรงไหนบอกเบิ่งชี้จุดหน่อยครับ โอ้ ไฟที่เฮาใส่นี่เป็นไฟจังไดครับ
บ่ฮู้
ทีมงานกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะอันนี้คือวาวสองห้อง แล้วก็ธนูเดี๋ยวมาแกงอีกเทื่อนึงมาแกงธนูเทื่อนึง อย่าให้มันถือกล่องเด้อทีมงานเฮา แกงเบิ่งครับบัดนี้ บ่ธรรมดาเด้ครับคนที่แกงธนูใดนี่ ฝึกมาอย่างดี นะครับ น้องปันปันนะครับของอีสานบ้านเฮา นี่ครับ และทีมงานอีกตัวหนึ่งกับบอนลงมานะครับเป็นเขาปั่นอีสานบ้านเฮานะครับ
โอ้
มาแล้วครับเขาปั่นเบิ่งบ้านนี่มาแกงธนูเบิ่ง
โอ้มันเตรียมบ่เป็นเดี๋ยวสายมันสิขาด
โอ้แกงบ่เป็นเนาะ โอ้นะครับทีมงานบ้านเฮาแกงบ่เป็น แกงเทื่อนึงเบิ่ง ลองบ่แกงมันที่จังได๋มันสิดังบัดนี้เอา ไปเอาเชือกมาให้เบิ่งเนี่ยเอาเชือกมาให้พี่น้องในช่องเขาเบิ่งเนี่ย
เป็นพ่อแม่ซื้อ
ฮะ
พ่อแม่ซื้อไปเลยเอามา
แม่นอยู่ซื้อให้เบิ่งเนี่ยเป็นเชือกจังเกินเชือกสีหยังนี่
สีส้ม
ใส่ในการ
แลนบาว
แล่นวาวแต่ตอนนี้แล่นได้บ่อากาศตอนนี้
ได้
แม่นบ่อากาศตอนนี้มันร้อน
มีลม
มันบ่มีลม
นั่นเด้
ถ้ามีลมเดี๋ยวจะแล่นให้
ถ้าลมอยู่ทางนี้
พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่องอีสานบ้านเฮา
ถ้าลม พ่อแม่ถ้าลมอยู่ทางนี้ต้องได้จากตรงนี้นะนี่
แม่นบ่
แต่ก็แม่นทางถ้าลมอยู่ทางนี้ก็แล่นจากหมองนี้ไปพุ่นก็บ่แม่นทาง
แม่นบ่
โอ้ถ้าลมอยู่ทางพุ่นนี่ถ้าลมอยู่ทางนี้แล่นจากนี้ไปทางพุ่นมันก็บ่แม่นทาง
อันถามในประสบการณ์ที่อยู่กับว่าวนี่อยู่มาจักปีแล้ว
บ่รู้
บ่ฮู้นะครับทีมงานว่าบ่ฮู้ ทีมงานเคยเฮ็ดว่าวบ่มีแต่เขาเฮ็ดให้แม่นบ่ แม่นบ่
เคย